หวัดดีครับผมวันนี้ผมก็พามาดูดิสเบรคหลังของ แอร็อค นะครับ แอร็อค ตัวนี้นะตัว155ตัวนี้นะครับ เห็นนะ เห็นนะ งานแปลงดิสเบรกเอาคล้ายเหมือนจริงนะคล้ายๆของ NMAX เลยนะครับ เห็นนะ ปั๊มเป็นของ NMAX นะครับปั๊มแท้เลยนะ นี่แล้วก็เอาสายไว้คล้ายๆกันกับ Yamaha NMAX เลย นะวางไว้ให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะ เสร็จตอนค่ำนะครับเพราะว่ามันเสร็จช้าเพราะว่ามันอาจจะมีหลายปัจจัยนะครับผม ในการทำที่มันเสร็จช้านะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะ ด้านหลังเนี่ยมัน นี่ไม่ฝืดแน่นอนนะครับไม่ฝืดแน่นอนฝนตกด้วยนะครับผมนี่นะ สุดตรงแน่นอนนะครับ นี่น็อตแทบจะเบียด น็อตโชคเขาแล้วนี่นะหน่อยเดียว ทุกอย่างแทบจะเบียดหมดเลยนะครับ นี่คันนี้วาง spacer ด้านในแล้วก็วางจานใส่จานของ เวฟนะครับผม เวฟจานเป็นจานยกจานหลุมแบบนี้นะครับ นี่นะแล้วก็เป็นสายแต่ง ให้ดูไกลๆให้ดูระยะหนึ่ง นะประมาณนี้ นี่นะ ยังไงเดี๋ยวพามาดูด้านบนนี่นะ นี่ รถแอร์ล็อกตัวนี้นะครับ ตอนกลางวันมันไม่เสร็จนะครับเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมอาจจะเสร็จตอนเย็นแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะ ต้องมานั่งไล่จุดนี้แหละนะครับ ไล่จุดนี้หมายความว่ามันต้องมาตัดชุดสีแบบนี้นะเพราะมันจะตัดยากสักหน่อย นี่ ตึงเปี้ย นะ ตึงๆนี้ปั๊มเป็นของปั๊ม Yamaha NMAX เหมือนกันนะครับผม นี่เป็นปั๊ม NMAX ด้านซ้ายนะครับ ตึงมากๆนะครับตึงมากๆนี่นะ พาดูด้านหน้า แต่อาจจะเลือนลางสักหน่อยนะครับผมนี่นะรถพี่เขานะ นี่รถรุ่นนี้นะครับผม นี่นะ การตัด ก็ประมาณนี้ รอสายไฟหลบไปก่อน นี่นะ เบรกหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม มาเดี๋ยวพามาดู ตอนกำเบรกแล้วมาหมุนล้อดูสักหน่อยนี่เบรกตึงๆเลยนะเนี่ย แข็งโป๊กเลย นะ มาเราหมุนล้อดูกันก่อน อันนี้ไม่ตัดต่อเลยนะอันนี้ไม่ตัดต่อเลย เห็นนะ เบาๆนะครับไม่เบาๆเลยนะครับผม หนักแต่ล้อแหละยางใหญ่นะครับผม นี่นะ สวยงาม สวยงามนะครับผมสวยงาม นะขาประมาณนี้ นะ ทำหูสองหูเสร็จก็ ทำสีดำนะครับผมพ่นสีดำให้ นะ ประมาณนี้นะครับผมนี่นะใครสนใจดิสเบรกแอร์ล็อกก็ทักถามมาได้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับผม